สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวเด็ด บก.ลายจุด ผูกผ้าแดง ป้ายราชประสงค์ ฝากถึงมาร์ค สุเทพ เราจำสิ่งที่ทำได้ แม้วันนี้ความยุติธรรมทำอะไรไม่ได้ แต่ถ้าประเทศเป็นประชาธิปไตย วันข้างหน้าไม่แน่ วันที่ สิบเก้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นายสมบัติบุญงามอนงค์ หรือ บก.ลายจุด แกนนำกลุ่มวันอาทิตย์สีแดง จัดกิจกรรมสวมชุดแดงและผ้าแดง บริเวณป้ายแยกราชประสงค์ สี่แยกราชประสงค์ โดยได้นำเชือกสีแดงผูกบริเวณเสาป้ายสี่แยกราชประสงค์ เพื่อเป็นสัญลักษณ์ของการรำลึกเหตุการณ์สลายการชุมนุมเมื่อเดือนพฤษภาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม โดยนายแพทย์ทศพรเสรีรักษ์ นักกิจกรรมทางการเมือง กลุ่มญาติผู้เสียชีวิตจากเหตุการณ์เข้าร่วมกิจกรรมจำนวนมาก ทั้งนี้มีการจุดเทียนรำลึกถึงผู้เสียชีวิต การแสดงออกเชิงสัญลักษณ์ว่าจุดนี้มีคนตาย และการแสดงดนตรีของศิลปินอิสระ นายสมบัติเผยว่าพื้นที่ตรงนี้เป็นสัญลักษณ์จึงถือโอกาสจัดกิจกรรมตรงนี้ และการที่มีคนใส่เสื้อแดงร่วมกิจกรรมจำนวนมาก เป็นอย่างนี้ทุกปี ไม่ต้องนัดเขาก็มา คนที่อยู่ในเหตุการณ์ เป็นคนที่รอดชีวิตในเหตุการณ์นั้น พวกเขาจำได้ อยากฝากไปถึงนายอภิสิทธิ์เวชชาชีวะ อดีตนายกรัฐมนตรี และนายสุเทพเทือกสุบรรณ อดีตรองนายกรัฐมนตรี ว่าเราจำทุกสิ่งที่คุณกระทำกับพวกเราได้ แม้ว่ากระบวนการยุติธรรม จะยังทำอะไรพวกคุณไม่ได้ในเวลานี้ แต่วันข้างหน้าก็ไม่แน่ ถ้าประเทศเป็นประชาธิปไตย คุณก็จะต้องเข้าสู่กระบวนการยุติธรรม ขอขอบคุณข้อมูลดีๆจากข่าวสด อย่าลืมกดติดตามพร้อมทั้งกดรูปกระดิ่ง เพื่อแจ้งเตือนเรื่องใหม่ๆ จะได้ไม่พลาดรายการเรื่องเล่าข่าวเด็ด ขอบคุณที่รับชม แล้วเจอกันใหม่ค่ะ